คำแนะนำก่อนเปิดกล่องกรุณาตรวจเช็คสินค้า โดยถ่ายคลิปวิดีโอในขณะที่เปิดกล่องณวันรับสินค้าด้วยนะครับ วันนี้อีฟจะมาแนะนำเตาแก๊สแบบฝัง สอง หัวเตารุ่น เอช บี เจ็ดสิบสาม บี เจ็ดแปดเก้า จี บี จี ที่มาพร้อมฐานกระจกนิรภัยขนาด เจ็ดสิบสาม เซนติเมตร มีกำลังไฟรวมสูงถึง หนึ่งหมื่น วัตต์ ปุ่มหมุนดีไซน์ใหม่ ดูทันสมัยกว่าเดิม และระบบจุดติด auto spark ช่วยให้จุดเตาได้รวดเร็ว และแม่นยำยิ่งขึ้น แผ่นปิดหัวเตาทองเหลืองที่มาพร้อมตะแกรงเหล็กหล่อ ช่วยให้กักเก็บความร้อนไว้ภายในตะแกรง และสะท้อนกลับสู่ภาชนะเรามาแกะกล่องกันดูครับ ว่าภายในกล่องมีอุปกรณ์อะไรให้มาบ้าง หนึ่ง เอกสารใบรับประกัน และแผ่นยาง เอ็น บี อาร์ สอง ถ่านขนาด C สาม ตะแกรงรองภาชนะเหล็กหล่อจำนวน สอง ชิ้น สี่ ตะแกรงรองภาชนะก้นลึก ห้า แผ่นปิดหัวเตาทองเหลืองวงนอกจำนวน สอง ชิ้น หก แผ่นปิดหัวเตาทองเหลืองวงในจำนวน สอง ชิ้น เจ็ด เตาแก๊สแบบฝัง สอง หัวเตารุ่น เอช บี เจ็ดสิบสาม บี เจ็ดแปดเก้า จี บี จี สินค้ารับประกันคุณภาพวาล์วจ่ายแก๊สนาน ห้า ปี พร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศ ลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี วี อี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช วารันตี หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลย